ฮัลโหลครับฮัลโหลว่าไงนะ อะไรนะ ฮัลโหลโอ้ไม่ค่อยได้ยินเลยเดี๋ยวโทรกลับนะครับ
โอ้ยอะไรเนี่ยอัครเดชเสียงดังเจียวจ้าวแต่เช้าเลยเนี่ย
ผมเสียงดังขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โอ้ยก็ใช่นะสิเสียงดังมาก
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับพอดีพ่อผมโทรมาเนี่ยผมไม่ค่อยได้ยินเลยได้ยินแต่เสียงหลานดังเจี๊ยวจ้าวไปหมดเลย
โอ้โห
พี่สองว่าแต่เสียงดังเจี๊ยวจ้าวในภาษาอีสานนะเขาพูดว่าไงล่ะครับ
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันอ้าวเดี๋ยวมาเรียนรู้ในภาษาถิ่นบ้านเรานะแต่ตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนสิ ภาคเหนืออากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญภาคกลางอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานีนครสวรรค์กาญจนบุรีภาคตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ถึง20%ของพื้นที่ค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเรานะคะคำว่าเสียงดังเจียวจ้าวในภาษาอีสานเนี่ยเขาพูดว่าอย่างไรเดี๋ยวไปเรียนรู้กับพี่แป๊ะสุภาพชาย
คำว่าเสียงเจียวจ้าวในภาษาอีสานบ้านผม เขาเอ่นว่าแซวสะ ยกตัวอย่างในห้องเรียนครับ เด็กน้อยเนี่ยโอ้ยเว้ากันเนี่ยเสียงเซียวเศร้าเลยครับเนี่ยเสียงแซวสะเลย ฟังบ่ฮู้เรื่อง เด็กนักเรียนอยู่ในห้องต่างคนต่างเปล่งเสียงนะครับ พูดกันดังนะครับ เสียงเจียวจ้าวหรือเสียงแซวสะครับพี่น้องครับ
ขอบคุณพี่แปะมากเลยค่ะได้เรียนรู้ภาษาอีสานเพิ่มอีกหนึ่งคำแล้วนะคะหมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายค่ะ